คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 11 กันยายน สมรภูมิในความคิด มัทธิวบทที่ 21 ข้อ 21 พระเยซูตรัสตอบว่า เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ถ้าเพียงพวกท่านมีความเชื่อและไม่ได้สงสัย ท่านจะไม่เพียงจะสามารถทำแบบเดียวกับที่เราทำกับต้นมะเดื่อ แต่ถ้าท่านทั้งหลายจะสั่งภูเขาลูกนี้ว่า จงลอยขึ้นและเคลื่อนไปลงทะเล ก็จะเป็นไปตามนั้น
พระเยซูทรงกล่าวชัดเจนว่าเราต้องมีความเชื่อและไม่สงสัย ผู้เชื่อทุกคนมีความเชื่อแน่นอน แต่ผู้เชื่อส่วนใหญ่มักมีความสงสัยด้วยเช่นกัน และความสงสัยนี้เองที่เข้ามาหักล้างความเชื่อ เมื่อเราทำลายความสงสัยออกจากหัวใจของเราได้ ชัยชนะจึงเกิดขึ้น ผู้เชื่อทุกคนกำลังอยู่ในสมรภูมิที่มารซาตานกำลังโจมตีเรา ไม่มีใครเลยที่สามารถปลดประจำการได้ เพราะศัตรูของเราเป็นเหมือนสิงโตที่หิวกระหาย และกำลังหาคนที่มันสามารถกัดกินได้ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรม1เปโตรบทที่5ข้อ8 และใครก็ตามที่ต่อต้านมารมันก็จะหนีไปเองในที่สุด ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยากอบบทที่4ข้อ7 คนที่ถูกมารซาตานกัดกินได้ ก็คือคนที่ไม่ได้ระมัดระวังที่จะยืนต้านมาร ความคิดของเราคือสนามรบ ความคิดและเหตุผลต่างๆที่ขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้าคืออาวุธของมารซาตาน เราต้องจัดการกับความคิดเหล่านั้น นำมันลงมายอมจำนนต่อพระวจนะของพระองค์ให้ได้ เราต้องจับความคิดเหล่านั้นเหมือนจับทหารมาเป็นเชลย และนำพวกมันมาก้มกราบต่อพระคริสต์ การต่อสู้ระหว่างเรากับมารนั้นอยู่ไม่ไกลเลย อยู่เพียงตรงกลางระหว่างหูทั้งสองข้างของเราเท่านั้นเอง ขอเพียงเราจดจ่อที่พระเจ้าเสมอเท่านั้น แล้วเราจะไม่มีวันแพ้การต่อสู้นี้เลย มีสองสิ่งที่เราต้องยึดกุมให้มาเชื่อฟังพระคริสต์คือ เหตุผลจอมปลอมทั้งหลาย หรือความคิดจินตนาการจอมปลอม และความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้า ทั้งสองสิ่งนี้อยู่ในความคิดของเรา สิ่งที่เราต้องไม่ลืมคือ จดจ่อในสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรา เพราะถ้าเรามองไม่เห็นพระพรที่พระเจ้าประทานให้กับเรา จิตใจของเราจะกระวนกระวาย และเมื่อเราเห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าในสถานการณ์ที่เล็กที่สุดได้ เราก็จะมีสันติสุข และหัวใจของเราจะเริ่มหันไปทางพระเจ้า และติดตามพระองค์ไป
เราต้องจัดการความคิดที่ขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้า โดยนำมันลงมายอมจำนนต่อพระวจนะของพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกยึดพระวจนะ คิดแบบพระเจ้าให้คิด ไม่ถูกล่อลวงในความคิด และมารซาตานไม่สามารถมีอิทธิพลในความคิดของลูกได้ ขอให้ลูกมีชัยชนะ และมารจะหนีจากชีวิตลูกไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน